คนมาที่ห้างในอเมริกานะครับ อยู่กับลูกๆนะครับ เดี๋ยวเดินข้ามถนนก่อนครับ ซึ่งแน่นอนครับต้องมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะครับ หรือภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรครับ เดี๋ยวถามลูกๆดีกว่านะครับ ถ้าจะพูดว่ามองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะฮะ พูดว่าอะไรครับ ออสติน
มองซ้ายมองขวา
ก่อนข้ามถนน
เอ่อ
ฝรั่งเขาจะว่าว่าอะไรครับ Look อะไรฮะ Look both
Look both ways
before.
before you cross the road.
Yes. Are you talking to that post or are you talking to the camera here?
I'm talking to
Okay, so look in the camera and say มองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวา
ก่อนข้ามถนน
ก่อนข้ามถนน
ภาษาอังกฤษพูดว่า
Look both ways before you cross the road.
Nice. Wow, you're super smart. All right. Max, where are we right now? อยู่ที่ไหนกันครับ อยู่ที่ห้างครับ
อยู่ที่ห้างครับ
อ่าเอาใหม่ครับ อยู่ที่ห้าง
อยู่ที่ห้าง
นะห้าม ห้างครับ
ห้าง
ครับ โอเค let's walk in. โอเค พ่อจะให้งบอ่าคนละ ยี่สิบ ดอลฮะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูกๆเขาดื้อขนาดไหนฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้างที่เรียกว่าเอ่อ this is, oh, excuse me, Fashion Place Mall โอเค ลูกๆครับ ช้าลงหน่อยฮะ เปิดประตูให้คุณพ่อด้วยครับ Thanks for opening the door for me. Thank you very much. ตรงนี้ก็จะเป็น food court นะฮะ โอเค เดี๋ยวมา มาดู food food court นะฮะ มีอาหารญี่ปุ่นตรงนี้ Teriyaki
Oh,
โอ้ hot dog on a stick ซึ่งจะมี cheese on a stick ด้วยฮะ
Tomorrow?
Oh, and then pizza right there. คือจริง ๆ มันเพิ่งเปิดฮะ เพราะว่าที่นี่ตอนนี้อ่าประมาณ สิบโมงสิบห้า นาที สิบโมงเช้านะฮะ สิบห้า นาที แล้วเพิ่งเปิดตอน สิบ โมง แล้วก็มาก่อนใคร โอเค อันนี้ก็จะเป็นอ่าแฟรนไชส์ที่ขึ้นชื่อในอเมริกานะครับ ก็จะเป็น Panda Express เป็นอาหารจีนด่วนที่ <laughs> ทำเป็นเหมือนเอ่อถูกปากอเมริกัน คือถ้าเป็นอาหารจีนแท้ๆ คิดว่าไม่น่าจะเหมือน <laughs> เหมือนอาหารไทยที่นี่ครับ เขาก็ปรุงให้ฝรั่งกินได้ ฝรั่งกินเผ็ดไม่ค่อยเป็นอ่ะส่วนใหญ่ โอเค Where should we go first?
อ๋อ ดี คิว Dairy Queen ก็มีนะฮะที่นี่เหมือนกัน
โก้ครับ
อย่าลืมนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่า ชมจากที่ไหนฮะ โอ้อดัมดูโทรมนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่ได้โกนหนวดนะฮะเออ <laughs> เอ่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าชมจากที่ไหนครับ จากประเทศไทยหรือจากเมืองนอกครับ บอกว่าเมืองไหนหรือจังหวัดไหนฮะ ลูกๆกับอดัมจะ เออจริงๆมีภารกิจนะฮะที่ต้องทำให้ได้นะครับ คืออดัมเอาแว่น แว่นตานะครับมาที่เลนขวาเอาออกนะครับ เพราะทำเลสิกในในตาข้างขวานะครับ แล้วก็เลยต้องถอดเลนเก่า แล้วก็เอาเลนใหม่ที่มันใสที่มันไม่ได้แก้สายตาเข้าไปแทนนะฮะแล้วก็บอกว่าลูกจะมีงบนะฮะคนละ ยี่สิบ ดอลฮะคนละ ยี่สิบ ดอลออสตินจะเอา ยี่สิบ ดอลไปซื้ออะไรเหรอครับ
เอ่อเลโก้ครับ
เลโก้เหรอครับ ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ไม่
ไม่ใช่ชิ้น
เอ่อ ไม่ใช่ชิ้น
จะจะจะซื้ออะไรครับ
เอ่อซื้อ
ซื้อเป็นชุด
ซื้อเป็นชุด
อ๋อ จะซื้อเป็นชุด แม็กซ์พอจะเอาเงิน ยี่สิบ ดอลไปซื้ออะไรครับ
เลโก้ครับ
เลโก้ โอเค ได้ เดินไปทางนี้ก่อน ก็จะมีขายเสื้อยืดเท่ๆนะครับ ที่เขาแบบทำ custom อย่างอันเนี้ยนะฮะ ฉันเอาซอสมะเขือเทศมาใส่บนซอสมะเขือเทศคือ I put ketchup on my ketchup จะหมายถึงว่าคนชอบกินแบบซอสมะเขือเทศมากๆ จนแบบใส่ไปหมดเลย แม้กระทั่ง เออ ทับกัน Oh, I love hot moms. I love hot dads. That's nice. อ๋อ อันนี้ก็ประเทศไทยก็มีนะฮะ Foot Locker right here ขาย Let's take a look at the Jordans real quick. เดี๋ยวมาดูจอแดนกันก่อนนะฮะ เพราะอาดัมอาจจะอยากซื้อไม่แน่ใจอู้คู่นี้หนึ่งร้อยดอลประมาณ สามพัน บาท ก็ชอบเหมือนกันโอ้คู่นี้ก็เจ๋งดีเหมือนกัน ไม่เป็นไร เดินออกไปดีกว่า ตอนที่ถูกล่อลวงให้ซื้อ <laughs>
I saw a Jordan that was one hundred twenty dollars each shoe.
Oh, really?
Yeah.
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า Hot Topic อันนี้ก็มีรองเท้าแบบสเก็ตขายสเก็ตบอร์ดด้วย They have it's like a skate shop, skate shoes and a, and skateboards. โอ้ร้านนี้ก็ดีนะฮะ ก็ขายอ่าแบบพวกเสื้อยืดนะฮะที่ทีมกีฬาต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นหมวก ขายหมวกกันเยอะมาก ดูครับ Good morning, everybody. เออ มีใครเชียร์ทีมไหนบ้างครับ เดี๋ยวหาให้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ แอล อเมริกันฟุตบอล ตรงนี้ก็เป็นเบสบอล จริงๆ หลายคนก็จะใส่ตัวเนี้ยนะฮะที่เป็นนิวยอร์กโดยที่ไม่รู้ว่าจริง ๆ อันนี้คือนิวยอร์กแยงกี้ที่มันเป็นทีมเบสบอลนะครับ What? Jordan?
Yeah.
Nice. ยี่สิบสามจอแดนงาน โอเค ก็จะมีทีม เอ็น บี เอ แล้วก็จะเป็นเจอร์ซี่ โอเค let's go. Let's keep going. นี่ที่นำต้องไปนะฮะ เอาแว่นไปเอ่อทำเลนใหม่
I'm cooler than
Hollister นี้ไม่ไม่รู้ว่าประเทศไทยมีหรือเปล่านะ แต่ก็ขึ้นชื่อที่นี่พอสมควรสำหรับวัยรุ่น
Okay, now these are the good.
อันนี้คือร้านที่ขายจอแดนอย่างเดียวนะฮะ ขายจอแดนอย่างเดียว Wow. Can I film? Yeah? Okay. Nice. Look at this. อันนี้คือจอแดนหายาก <laughs> แล้วมันจะมีให้สแกน คิว อาร์ code ด้านล่าง เช็คราคา น่าจะประมาณคู่ละประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลเกือบหมื่น มีหลายสีนะฮะ หลายลวดลาย คู่นี้เราก็มีแล้ว คู่นี้มีแล้ว แต่คู่นี้ก็เจ๋งดีเนาะ อันนี้เป็นจอแดนสาม Okay, Max, we're not trying on shoes. All right, let's keep going. Let's keep walking.
These have twenty-three on it.
Thanks. โอเค ร้านขายแว่นค่อยไปนะฮะ เดินกลับไป เดินกลับไป อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยู่ที่ไหนกันนะครับ เราเคยมาห้างที่อเมริกาหรือเปล่าครับนี่ก็ประมาณเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก สู้ห้างไทยไม่ได้เลยเอาตรงๆ ไม่ได้ โอเค เดินย้อนกลับดีกว่า ซ้ายมือก็จะเห็นว่าคนจีนก็มาตั้งบริเวณนี้นะฮะสำหรับนวดชั่วคราวก็จะเป็นแบบนวดสิบ สิบนาที นวดสิบห้านาที โอเค ก็เห็นราคาตรงนี้ นวดสิบนาทีก็ประมาณสิบห้าดอลนะฮะ โอ้ย คนไทยมาเปิดตรงนี้ก็หาเงินได้เยอะนะ <laughs> อันนี้ก็แน่นอนคนไทยรู้จักนะฮะ Bath and Body Works yeah White Barn บ้านขาวนะฮะ <laughs> บ้า Barn ขาว Volcom. Oh, I like this store. I, I like their t-shirts here. They like have good snowboard gear here. อ๋อป๊อปคอร์นหลายชนิดเนอะ Got a lot of different kinds of popcorn here.
Confetti, green apple cheese.
Build a bear. What's Build a Bear? You build your own teddy bear? Oh my gosh. Do you want a little teddy bear there, Austin?
Axel does.
Ah! <laughs>
Dad,
Huh.
there's uh
Vans this is a good store, good skate shop.
Ready
Ooh, the Container Store. Container แปลว่าภาชนะนะฮะ อยากหาภาชนะ ภาชนะแบบไหน ก็ <laughs> มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีทุกรูปแบบทุกทุกขนาดนะฮะ
Lego store is right over there.
Oh, do you want to go to the Lego store?
Yeah.
แน่นอนครับ ลูกๆก็อยากรีบไปร้านเลโก้ คือตอนนี้อย่างที่บอกเพิ่งเปิดนะฮะ They just opened it ten a m and it's ten twenty-five. So they opened twenty-five minutes ago. ยี่สิบห้า นาทีที่แล้วนะครับ And so there aren't that many people here. คนก็ยังมากันน้อย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันเสาร์แบบแบบวันเนี้ย โอ้โห คนเดินเยอะ <laughs> แล้วเอาตรงๆ อันนี้แบบมันจะมาสู้กับห้างไทยไม่ได้แน่นอนครับ ทั้งขนาดทั้งเอ่อความหรูหรานะฮะของไทยคือแบบ อืมหรูหราหมาเห่านะฮะฮารุฮารา <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมวคำนี้แบบเก่าแบบหลายปีเนาะเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จัก ซาร่าก็ต้องมี ต้องมีซาร่าทุกที่โอกลี่ไม่ใช่โอกเล่นะครับคำนี้อ่านว่าโอกลีไม่ใช่โอกเล่นั่น Lego store. Here we're at the Lego store here. All right. Can I film in here? Is that okay?
Is it like going to be posted online?
Yeah.
So we can't just because there are kids.
Oh, okay. That's all right.
Yeah, sorry about
I'm gonna end. Yeah, I'll just.
Yeah, if you want Windows,
Okay. That's okay. คือเขาบอกว่าถ้ามีอ่าเด็กๆอยู่ในร้านนะฮะ มันจะเข้าไปถ่ายไม่ได้นะฮะ ซึ่งเข้าใจฮะ ต้องให้เกียรติเขา Hey guys, we're gonna come back. We're gonna come back here, okay? เดี๋ยวเราเดินกลับมาตรงนี้ดีกว่า We'll come back. Max เดินไปดูต่ออีกหน่อยนะฮะ คือต้องถามเขาซะหน่อยนะฮะ จะได้มีมารยาท I don't want to just film in, in every store. Sometimes they'll be annoyed. เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านอื่นๆก่อนแล้วค่อยเดินกลับมานะครับ Victoria Secret นะฮะ Victoria's Secret here. Levi's, J. Crew, Express. อยากให้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าคิดว่าห้างที่นี่เทียบกับห้างที่ไทยยังไงบ้างครับ เล็กกว่าเยอะไหม <laughs> คนน้อยกว่าเยอะไหม <laughs> ยังไง อะไรยังไง รู้ไม่เท่าเออของประเทศไทย หรือยังไง คอมเมนต์เข้ามาได้ อดัมไม่น้อยใจนะฮะ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับผม เพราะว่าผมไม่ใช่เออเกล็ดหิมะฮะหรือ snowflake เกล็ดหิมะก็จะแปลว่า snowflake ซึ่งแปลว่าคนที่ขี้น้อยใจครับ เป็นแสลง I'm not a snowflake. I'm not a snowflake. You can tell me what you think. อู้นี่ครับ อันนี้คือ Breitling ของแท้นะฮะ ไม่ใช่แบบที่ซื้อที่ เอ็ม บี เค นะจ๊ะ <laughs> Okay, we got H and M right there.
Can we really go to the
Yeah, we're gonna go back. ร้าน Apple
Oh no.
Nos Nordstrom โน่น ยุงเยอะไหมยุงไม่ไม่เยอะนะฮะ นอกจากว่าเอ่อขึ้นเขานะฮะ โอ้ร้านนี้แบบขึ้นชื่อมากนะฮะ ที่ประเทศไทย คิดว่ายังไม่มีนะ คอมเมนต์ด้วยฮะ ว่าเคยเห็นที่ประเทศไทยหรือยังครับ Lululemon Lululemon นี่แบบ ใครๆก็ชอบมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่มันเอ่อมันเป็นกระแสอยู่นะครับ It's very trendy right now. All right. Okay. Keep walking. Let's keep walking. Max, come on. เดินไปต่อครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศที่อเมริกานะครับ ห้างเป็นประมาณนี้ ออสตินหิวไหมครับ หิวไหมครับ
อยู่ครับ
อยากกินอะไรครับ
เอ่อ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อยากไม่รู้ว่าอยากกินอะไรแต่หิว โอ้โห โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปที่ food court นะฮะ เราไปซื้ออะไรกินกันดีกว่านะครับ แต่ขอบคุณมากที่เอ่อเข้ามาชมนะครับ แล้วเข้ามาคอมเมนต์นะฮะทั้งทั้งที่อดัมหน้าโทรมเพิ่งตื่นฮะ โอ้ย มันแบบว่า โอ้โหก็รีบออกมาเพราะว่าอยากจะมาก่อนที่คนมาเยอะ แล้วก็อยากแก้สายตา เออ อยากอยากเอาแว่นไปไปซ่อม โอเค กดไลค์กดแชร์ด้วยเยอะๆนะครับ อดัมเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆครับ ดังนั้นคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วคิดยังไงกับห้างที่อเมริกาที่อดัมพามาดู เอ่อ พูดกันได้ อดัมไม่ใช่อะไรนะเกล็ดเกล็ดหิมะแปลว่าอะไรนะจำได้ไหมเพิ่งสอนไป เออ เกล็ดหิมะคือ snowflake ที่เป็นสแลงที่แปลว่าคนขี้น้อยใจ เอะอะอะไรก็น้อยใจ <laughs> โอเค see you guys.